เซียนแมน เฮ็ดอีกแล้วเนี่ยลุงแมนน่ะ โอ้เอกสันเลยคักเลย เดี๋ยวแม่งเอ้ย โอ้โคตรอีก ไงกูข่อยจัก โอ้โคตรก่อนอีก ครับครับอีก ทำเงาบ่ เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็น สามโลอัพสามโลอัพ เห็นบ่เห็นบ่ สวย สวย เฮ้ย สวยสวยไปใส่ไงก็มูอีก เออคักเด้อ ยกมายกมายกมา ไงก็มูอีกเออเสียนแมน เออเซียนแมน แล้วมันจะได้ใส่คิปเปอร์เอ้ยกากกันนาด เอ้ยใส่คิปเปอร์คิปเปอร์ เอ้ย กากขนาด แมน ไปเลยไป จัดให้ เอามองเห็น โอ้ย
เอาแล้วครับไตเริ่มแล้วไตจัดแล้วครับ น่าจะมีไซส์ ไตเวฟ ยืนขึ้นแล้วครับ งัดเลยงัดลอยเลย น้องชายครับอัดปลาที่คับพวงครับ เซียนบี้ มากับไตเวฟ ไตเวฟ เตรียมตักปลาเลย น่าจะมีโลสองโลอัพ เหยื่อลุงแมนเหมือนเดิมครับ งัดลอยป่ะพี่ ลอยมันลอยก่อนมันลอยก่อน โอเคน้องสุดยอด มาเขาตักให้กันได้ไหม สู้นานเลยครับตัวนี้ บึงเบ็ดเลยตกหนังเลย ยังไม่โชว์ตัวอยู่ครับ น้องว่าใหญ่
อ๋อตัวยังบัวขึ้นมาอยู่
อืม ไม่โชว์ตัวอยู่ครับ
โอ้
เดี๋ยวดิ
โอ้
โอ้
ขอบป่า
สุดยอดครับ เอาน้องตักตักเลย เดี๋ยวครับพี่ เดี๋ยวเออโอเค วู้สุดยอดครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเหยื่อลุงแมน เหมือนเดิม
ใส่สองใส่สอง
โว้ยสี่โลเด้อนี่นะ สี่โลครับน่าจะสี่โลได้อ่ะน้อง
เดี๋ยวเว้นสำเร็จ
เอายกมือยกมือเลย
เดี๋ยวเว้นสำเร็จ
สุดยอด ครับผม สุดยอดครับ วันนี้เราหมานหมาน